ดีครับลุงแขก สวัสดีครับ
ครับ
พี่น้องเอฟซีถามข่าวธรรมาแม่นขวดอีหยังก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็หาเหล็กหาหยังนี่ล่ะ
เอา พอเจอโควิดเนี่ยหา
<laughs> โอ้ย มันก็บ่อยากพอละ
ป้าโต พี่น้องมันจะได้โตนซาด อันใดก็ได้ โควิดมานี่ เห็นว่าเฮ็ดซุอย่าง
เอาซุอย่างละ
ป้าโต ขนาดเบิ่งเอารถเคี่ยวจากไฟมาพี่น้อง เหลือแต่สิแกะออกจากปากนี่เดี๋ยวนี้ เหรียญบาทเดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยวหาได้มาขายเลยพี่น้องเอ้ย
โต พี่น้องเอฟซีเบิ่งครับนี่ มันจำได้ว่ารู้แม่นลุงแขกบ่ล่ะ คือจะปิดปากดีแท้เด้อ
นะ ก็นี่แหละ ย้านโควิด
ปาด ย้านก็ย้านคักย้านแน่ ว่าใส่ฮอดชุดดำป่ะ
ย้านอยู่
ฮะ มาโพดแต่ว่า
เคลียร์เหล็กเคลียร์
แต่ว่าพี่น้อง บักโควิดนี่ไผก็ย้านติเดี๋ยวนี้
ย้านแล้วเนาะ
ฮะ
แนวบ่มีโจมีโตมันก็ย้าน
คือบ่ห่มผ้าอยู่เฮือน บ่ต้องลงมาจากบ้านรถเนี่ย
โอ้ย มันก็บ่ได้อยู่ได้กินละ ห่มผ้าก็ได้
เบิ่งรถพี่น้องเอ้ย จากเคยไปแบกตู้ ยกตู้ลำโพง ตื่นเช้ามารับเงิน รับเงิน ช่างไฟเบิกเงิน เบิกเงิน มื้อนี้เป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่ง เอ้า
แหม
มีหยังล่ะ
ไฟ เหยียบไฟ พี่น้องเอ้ย เหยียบไฟ จะได้เบียกแล้วจะเหยียบไฟนี่คือสิคักเนาะ ดำนาได้ไปท่ง ไฟเด่นกับรองเท้าวะ ทางไรครับ
คือมีไฟจ้าเด้
มีตัว
เบิ่งนี่พี่น้อง ชีวิตจริง ไปจั่งใดไปมา หายไปได้สองสามมื้อเด้
อ๋อ ผมไปงานศพพี่น้อง
อ๋อ ไปงานพี่น้อง
แล้วแล้ว
พี่น้องบ่สบาย
ตายเยอะกันแล้ว บ่สบายเลย
นั่นล่ะเพิ่นไปสบายแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาตานบ้านดู
โอ้
เออ มาแล้ว เดี๋ยวโทรมาบอกให้ฟังนี่เด้
ครับ บ่แม่นเคลียร์หยังนะพี่น้อง มึงเคลียร์หามึงนี่ครับ เคลียร์เศษมึงนี่ครับพี่น้องนี่เนี่ย โอ้ย พี่น้องก็เบิ่งเอารถครับ ให้ตัวเล็บบ่ออกนะมึงหั่นอีกอะ
เออ
ฮะ
เคลียร์ขาย
ปาดโธ่ เคลียร์ออกจากไฟแม่
เป็นเงินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย เห็นบ่ บ่ได้ไปไสแล้ว ยากนำโควิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา
โอ้ย เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นคือกันล่ะพี่น้องก็ได้
แม่น บ่เว้าเล่นนี่เนี่ย หาของไปขายเล่น บ่ได้หาได้ 10 บ่ได้แบ่งกันใส่ผู้ละ 100 200
ปาดโธ่ นี่แหละครับ เงินร้อยก็มีความหมายพี่น้องเอ้ย ปกติเพิ่นว่าทุกข์ เพิ่นว่าดี มีจังว่าพี่น้อง ลุงป้าจังว่าหลานเด้พี่น้อง นี่แหละ
หลายเติบเลย
เบิ่งชีวิตจริงพี่น้อง
นี่ละ นี่ละ
เหล็กชิ้นหนึ่งก็ยังมีค่าเลยครับเนี่ย
บ่เว้าเล่นได้เคลียร์กันมาเห็นบ่
ครับ
เผาแล้วก็เคลียร์กันมา
เอาพี่น้องมันก็เสียกำลังใจอยู่ดอกลุงแขก อดสาจักหน่อยก็ได้เล่นดอก
ครับ แต่เฮ็ดจังไดมันก็บ่ได้เล่น วงอื่นก็บ่ได้เล่นคือกัน
เออ บ่เป็นตาเฮาดอก คือก็
แม่น มันก็บ่เป็นตาเฮา
กระทบไปทั่วโลก ทั้งโลกนั่นแหละ เฮาก็อดเอา ทำใจเอาแหละ
แม่น
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเอาลุงแขกเอ้ย
ครับ ก็บ่ได้ว่าดอก มันบ่ได้ไปแต่เฮา วงอื่นก็เป็นคือกัน ครับแม่นบ่มีโควิด ประกาศโควิดมันก็ บาดนี้
ตะกี้ถิ่มไว้ก็บ่เห็นค่าตัวเนี่ย
บ่แล้ว
เที่ยวนี้โควิดก็ยังเห็นค่า
ค่าต้องมีรายหาเนาะ ไอ้ที่วางเลย
หาคักหาเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย ยายแก้วเนี่ย มันสิคายเด้ล่ะ อย่าไปเคลียร์แฮงหลาย
โอ้ อันนี้แม่เทียมนะ
มีหยังล่ะ
ลูมิเนียมน่ะ
ลูกอ๊อดติ
ลูมิเนียม ละลายแล้วมาสุมกินได้แม่งนะ
สุมถิ่มยังไงเขาสุมมัน ผู้จังเฮ็ดไว้ถ้าไปไถเอามาสุมถิ่มบัดนี้
จักแล้ว
สุมเมื่อปัวละสุม
มาสุมถิ่มยังไงแล้ว
เขาเฮ็ดไว้แท้ๆ ว่าเขามาสุมถิ่ม
จักแล้ว
โอ้
เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆ ครับ ให้กำลังใจลุงแขกกับทีมงานครับ
อลูมิเนียม เอาสุก เป็นตะกั่วแล้วเนี่ย
นั่นล่ะยังได้หลายนั่น โอ้ ถือว่าเป็นทองคำเนี่ยล่ะลูกพี่
จัก
ฮะ
หุ่นเนี่ย
อันเป็นทองคำนี่มันสิบ่คักอยู่ติ
หลายเลย
สิว่าแร่ทองคำอีกเด้ น้องสุข สวัสดีเอฟซีพี่น้องครับ น้องสุขก็มาซอยครับ ทุบ สิพากันเฮ็ดโดมหลังคาก็ได้มาซอยกัน เบิ่งพี่น้องอยู่กันทั้งคดีเป็นลูกพี่ที่กำจัดพะนะมื้อนี้กับช่างสุข
เก็บไปเลยมาเลย ทองแดง
ทองแดง เป็นจังได๋
เก็บ เก็บ เก็บ
ปาดโตโค้งหยังลูกพี่นั่น โค้งตู้ติ ปาดโต
สมัยไหนเนี่ย แต่สมัยไหน เอา สมัยใดนั่น
สมัยพุ้นแหละ แต่ JBL พุ้นแล้ว แต่สมัยแหลมมาลงพุ้นตะตู้เนี่ย
พี่หมู่มันอยู่พี่
มาสุกใส่กัน
พุ้นหมู่มันอยู่พุ้น
นี่ก็เชื่อมคอกงัวคอกหยังครับ อ้อมคอกงัวไว้
โอ้ เย็นตะลุงแขกเลย
ครับ ทั้งบ้านก็เผาสะอาดสะอ้าน พี่น้อง บ่ได้อยู่ก็ฮก
ไปเผาวุ่นแม่งเหมือนไม่ยกว่า
ลุงแขกขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ครับ เอฟซี เห็นลุงแขกแล้วครับ เบิ่งเอาพี่น้องนี่แหละครับ
พี่น้องเบิ่งเอา
โอ้ มีตัวลุงแขกแล้วที่โอนมาให้ลุงแขกจักล้านอยู่พะนะ ตอนนี้ผมก็มีแค่ล้านเดียวท่าน
เขาบ่ได้ขอ
สิโอนมาอีกล้านหนึ่งเลยว่าซ้ำกันแล้ว เดี๋ยวนี้ลุงแขกเขาก็มีล้านเดียวครับพี่น้อง
คือสิไม่เพิ่นที่โตนยังย่ำนี่เดี๋ยวนี้ ตะกี้ก็ยังบ่รีให้เพิ่นรีโตน บัดมื้อนี้ก็สิให้รีโตนแล้ว
บ่ ฟังกัน เดี๋ยวนี้เขาก็มีล้านเดียวพี่น้องนี่
เออ ล้านเดียว
ล้านเดียว ซื้อหยังบ่ได้ ซื้อหยังบ่ได้
เดี๋ยวนี้กุมารบ่ออกแสงเลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ ซื้อหยังบ่ได้
กุมารเอ้ย กุมารเอ้ย
ครับ บ่เผาจ้ะ เผาวะ
ว้าว เผาในคนจะใช้งานอยู่
เจ้
กุมารนี่ว่าสายไฟอันไหนก็สิเอาบ่ได้
เผาอย่างเดียวเลย
กุมารเอ้ย
ครับ เดี๋ยวเผาสายไฟก่อน
อยู่ในกระเป๋าแบงค์อะไรเนี่ย
บ่มีแบงค์ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง มา มา ตามมา
เออ ตามกุมารไปก็ได้ กุมารไปไหนก็โพดแต่กุมาร เสียฮอดมอเตอร์ไซค์เด้กุมารเด้ ฮะ เสียฮอดมอเตอร์ไซค์ไปขายเด้ เด่นกุมารมาโพดแต่ว่า
มา มา ผมเอามาเผาพี่
ฮะ
เดี๋ยวหามาใส่ก่อน เราจะเหลือ
กุมารเอ้ย มอเตอร์ไซค์จะเอาไหมน่ะ
โอ้ย ว่าจะขี่ซะ
นี่บ่
เผาซะ เอ้ย เดี๋ยวพี่น้องครับ
โอ้ย กุมาร
หัวหน้าไพ พี่น้องมาดูกับเบิ่งอยู่เด้อ
เต้
เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่
โอ้ ครับ ครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทั่วไทยทั่วโลก
เห็นแขกอยู่ในคลิปอยู่ว่าซั่นมา สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ครับ ครับ
เห็นบ่รถคันแสน เห็นบ่ทางใน
คันไหน
นั่นเด้ คันจอดอยู่เด้
รถตู้
รถปิกอัพเด้
ผู้ใด
เอาก็เอามาใหม่เด้
ไม่ได้เห็นหรอก ไปตามไปดู ผมจะรู้ ผมไปงานศพมา ไปส่งสการ ลูกไผ่หลานไผ่มา เขาก็มาที่นี่ละ
พอดีหมู่ทั้งฮักแพงกันครับ หมู่ฮักหมู่แพงกันก็เอารถมาให้ช่างไพซะช่วงโควิด ช่วงโควิดได้พาลุงแขกไปเบิ่งรถ
มา มาพี่น้อง
ก็ได้ขี่ลุยพี่น้อง
บ่ทันเห็นนี่เลย ผู้กองเฮ็ดได้ผู้เดียวได้บ่
เอาจังมาซอยเรา
เออ บ่ทันไปจับ
ตามดู ตามไปดูกุมาร กุมาร เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ทองแดงติลูกพี่เนี่ย
แม่น
นี่ไหม แม่น โอ้น่ะพี่น้อง ทองแดงไหม โอ้ยพุ่นน่ะ
สะสมมา
ทองแดงก็ยังอันบักขามเปียกแท้
มันก็เผาแล้ว
โอ้ย คักแท้ๆ ไปกุมาร พาไปดูกุมาร
ใส่รถ
อยู่หลังรถตู้เฮาเด้ อันนี้ครับ ช่างไพทุบออกแล้วก็บ่แม่นช่างไพดอกครับ น้องสุกทุบ <laughs> อ่ะ ทีมงานก็สิลุยกันต่อเลยครับ เสาบีมมาต้นละ 9,500 แม่นบ่น้องสุก เดี๋ยวลุงแขกพาไปเบิ่งรถคันละ
ฮะ
<laughs> ล้างให้ลูกพี่ ล้างให้เด้อ
โอ้ย มันก็พอสิรถผู้ใดเอามา
รถหมู่เดียวกันเลย รถ ล้างแน่ บ่ได้ล้างอยู่ นี่ละหมู่พวกให้มาพี่น้อง ให้ช่างไพมาช่วงโควิด ก็ขอบคุณน้องนุหมู่พวกได้หลายครับ ช่างวา ช่างวา
โอ้ ก็ดีเลยวะ พอซื้อ พอซื้อ
ทะเบียนก็ 1240 พี่น้อง
ซื้อไว้ที่ขี่นะ ดีแล้ว ดีแล้ว
เอาพอได้ขี่เสี่ยวมาสุกบ่เนาะ กุมารก็ได้เนาะ เอาสตาร์ทไงลูกพี่
อ๋อ ดี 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 ดี
ครับ หมู่พวกให้มาพี่น้อง ให้ได้มาใส่ เผาหัวกัน เผาหัวกัน เผาหัว จะฟ้าวสตาร์ท เผาหัวกัน
คือขายอยู่สั่งว่า
เอา มีหลายคันเนาะ ปั่นไม้ใส่
ไม่โดนนี่เด้
เผาหัวกัน เผาหัวกัน
เข้าท่าดี
เผาสองเทื่อ
บ่แพง บ่แพง เผาแล้ว เผาแล้ว
เผาเทื่อแรกกับเทื่อสองกัน ให้มันดับเทื่อสองก่อน เผาอีก เออ นี่เผาอีกนี่
เขียว
เผาเทื่อสอง
มันเขียวขึ้น
บ่ เดี๋ยวดับก่อน บ่เขียว ดับไปสตาร์ทเลยบัดนี้ นั่น เห็นบ่
โอ้ เครื่องนี้ดี ขี่รถแบบนี้แล้วอะ
กุมารสิได้ใช้รถอีกแล้วพี่น้อง
แม่น ตะกี้มันใส่รถเก็บเนาะ แต่ว่าเจ้าโดนแล้วนี่
รถบ่ได้ใช้
เออ เจ้าคือซื้อได้ดีใช่ไหม แสนหนึ่งก็ซื้อดิ เอาไปล้างมันกินไว้
เอาไปล้าง เออ มาล้าง ว่างๆ ล้างให้ได้เด้อ
เออ สิล้างดอก มันก็ถอยหน้าถอยหลัง
ขี่ออกพุ้นก็ได้ลูกพี่ ขี่ไปล้างทั้งหมดก็ได้ ยินปะ ขี่ไปล้างพุ้นก็ได้ ข้างบ้าน ฮะ ขี่พุ้น ลองไปถอยเบิ่งอะ ประตูเด้อ ประตูหลังมาหน้าบ้านเด้อ ยินปะ ประตูเด้อ เปิดนี่แหละ ไปถอยเบิ่งประตู ครับ หมู่พวกให้มาพี่น้อง หมู่พวกบ่ได้ใช้ หมู่พวกมีหลายคัน ก็ได้มาแบ่งให้ช่างไฟใช้ ทะเบียน วท 1240 พี่น้อง ร้อยเอ็ด ช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ซอยเหลือซึ่งกันและกัน ขอบคุณ ให้หมู่พวกย่อๆ ยิงๆ มีเงินเป็นล้านๆ ล้านเด้อ ช่างว่า อันนี้เพิ่นนี่ ไอ้แพ็คนี่เฮาต้องไปกล่องมาให้เฮ็ดให้เพิ่นเด้อ ก็ไอ้หกตัวครับพี่น้องครับนี่ เสี่ยวิทย์จากชลบุรีครับ ที่สนับสนุนของที่ทีมงานบ่ได้ใช้ที่ปลดเกษียณลงมาจากสาวน้อยครับ ทั้งหมดมีแปดตัวครับ เสี่ยวิทย์เพิ่นก็เอาเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานก็จะจัดส่งให้เด้อ ทางเสี่ยวิทย์ชลบุรีครับ อาจสิขายตามสภาพพี่น้อง คืออาจสิบ่ได้เช็คบ่ได้หยังให้ปานใดเด้อครับ เพราะว่าขายตามสภาพอีหลีครับ เพราะว่าทีมงานก็เฮ็ดทุบปูนทุบหยัง ฝุ่นก็มาเกาะแน่ครับ บ่ทันได้แล้วเป็นขั้นเป็นตอนครับ ก็ฝากติดตามพี่น้องว่าน้องโคก ช่างไพครับ ทีมงาน MK Studio ครับ ก็สิเฮ็ดมินิ ว่าสิเป็นไมค์ลอย ว่าสิเป็นเครื่องเสียงจากราคาเบาๆ ครับ ราคาหลักหมื่น ราคาหลักพันครับ ไมค์ลอยก็หลักพัน ไปหาหลักหมื่นครับ ฝากติดตามครับ ก็สิบ่นานเกินรอดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่างก็ได้มาแล้วครับ เสาบีมก็สั่งมาแล้วครับ หกต้นครับ 200 คูณ 200 ครับ ก็ถือว่า 8 นิ้วคูณ 8 นิ้ว อ่ะพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคน ช่างไพก็ขอขอบพระคุณหลายๆทุกๆกำลังใจครับ อย่าให้พี่น้องมีไข้หวัดนก อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคน ฮักแพงพี่น้อง ช่างไพก็คิดฮอดครับ เคยไปเล่น เคยได้ไปบ้านนั่น ตำบลนั่น อำเภอ จังหวัด ทั่วประเทศไทยเฮาก็คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดเด้อครับ ครับ ใส่เสื้อแขนยาว เอาเบิ่งหน้าจักหน่อยพี่น้อง เสื้อเฮ็ดเวียกแบกไม้กับน้องมนต์ ก็สิแพ็คของไปให้ครับ เอาไว้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าบ่มีรีวิว แนวรีวิวให้เบิ่งก็ได้รีวิวประมาณนี้แหละพี่น้อง เว้าหยอกกันแหน่ ก็อย่าถือสาช่างไพกับลุงแขกครับ เว้าม่วนกันไปนำ บ่อยากซีเรียส พอได้ยิ้มได้หัวเนาะพี่น้อง <laughs> ก็เล่นเว้าหยอกก็ม่วนนะพี่น้อง ฮักแพงสุผู้สุคน ช่างไพเอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ ผ้าปัดจักหน่อยแล้วล่ะ ปัดให้เพิ่น ฮะ